ฝุ่น ก็เลยเก็บสถานที่ที่สร้างใหม่ๆอ่าเดี๋ยวเราลองมาชมกันดูว่าฝุ่นเยอะแค่ไหนนะครับ อ่าเดี๋ยวจะเอามือลูบให้ชมนะครับอ่าสังเกตฝุ่นตรงนี้นะครับเดี๋ยวเอามือลูบให้ชมดูนะครับผม แล้วเรามาดูกัน เห็นไหมฮะนี่นี่คือฝุ่นนะครับถ้าเราไม่กวาดกวาดแล้วก็ฝุ่นมันก็จะปลิวนะครับ อ่าแต่ถ้าเราใช้ Tiger Mop แบบถูแห้งก็สามารถถูเก็บฝุ่นได้ทันทีนะครับ สร้างใหม่นะครับฝุ่นจะเยอะแบบนี้นะครับ อ่าถ้าเราใช้ Tiger Mop เนี่ยเราไม่ต้องกวาดก่อนเพราะว่ากวาดแล้วทำให้ฝุ่นฟุ้งกระจายนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านในห้องครัวด้วยนะครับ ก็จะทำให้ฝุ่นฟุ้งกระจายนะครับ Tiger Mop มีข้อดีอยู่อย่างนึงครับ ที่แตกต่างจากผลิตภัณฑ์ตัวอื่นก็คือหนึ่งเราไม่ต้องกวาดพื้นนะครับ เพราะว่าการกวาดพื้นนี่อาจจะทำให้ฝุ่นฟุ้งกระจายนะครับ เห็นไหมมีแต่ฝุ่นนะครับผม โดยเฉพาะลักษณะฝุ่นแบบนี้ครับ ถ้าเรากวาดแล้วฝุ่นมันจะปลิวนะครับถ้าเกิดกวาดไม่สะอาดแล้วก็เอาน้ำถูน้ำกับฝุ่นผสมกันก็กลายเป็นโคลนก็จะเป็นคราบอยู่บนพื้นนะครับ ถูยังไงก็ไม่เงานะครับมันจะมันจะเงาเฉพาะตอนที่เราถูน้ำพอแห้งแล้วพื้นก็จะเป็นคราบนะครับ เพราะเรากวาดฝุ่นไม่สะอาดนะครับฝุ่นกับน้ำผสมกันก็กลายเป็นโคลนแล้วเราก็เอาละเลงไปทั่วบ้านนะ